เรามาดูพร้อมกันเลย มาครับผม พฤษภรอบนี้ ดูแล้ว เอ่อ สบายอกสบายใจหนักแน่นมั่นคง ไม่มีค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันหวือหวาเหมือนคนอื่นเขานะครับผม ดูแล้วท่านยังคงพึงพอใจกับสถานภาพกับสภาพแวดล้อม ณ ณ ช่วงนี้ นะครับผม อ่ะ อื่นๆจะเป็นยังไงกันบ้าง อืม อืม ยังคงพึงพอใจสถานการณ์รูปแบบเดิมณปัจจุบันนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้สภาพแวดล้อมหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่มันน่าจะเป็น เอ่อ สิ่งที่ดีสำหรับท่าน สภาพรอบข้างเหมาะสมสำหรับท่าน ท่านปรับตัวเข้ากับความเป็นอยู่กับสังคมณเวลานี้ได้แล้ว ท่านก็เลยไม่ ไม่ ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรมาก บางทีท่านอาจจะชอกช้ำหรือ เบื่อหน่ายกับเก่าๆมา พอมาเจอจุดที่มันรู้สึกว่าสบายตัวสบายใจ ท่านก็เลยมีความรู้สึกว่าพอกับจุดนี้ อิ่มกับจุดนี้ กำลังดูดดื่ม มีความสุขความสบายใจในจุดนี้นะครับผม ดูแล้วว่า เอ่อ ท่านก็มีความรู้สึกความคิดจะ จะไปนู่นมานี่หรืออะไร ตามภาษาที่ ที่สมองคน คนเรามันคิดได้อะ แต่สุดท้ายแล้วอะท่านพอใจณจุดนี้ เหมือน เหมือนประมาณว่า เหมือนนักเดินทางไกลอะ เดินมาไกลละพักก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีเนี่ย พอพักผ่อนแล้วอะ ขอให้ท่านได้พักก่อนเถอะ ท่านไม่ ท่านก็ เป็นนักเดินทาง เป็นนักค้นหาชีวิตเหมือนกัน ช่วงจังหวะที่ท่านพักอยู่ มันเป็นการพักแบบ เอ่อ พักฟื้นอะ พักเพื่อเอาแรง พักเพื่อ เดินทางต่อนะครับผม มีความคิดเยอะแยะเลย ช่วงที่พักเนี่ย ช่วงเวลาเนี่ยท่านได้ความคิด เยอะ ได้แนวคิดเยอะ ท่านคิดวางแผนไว้เยอะอยู่นะครับผม ต่อไปนะครับ การงาน ตอนนี้ท่านพอใจกับจุดนี้แล้วนะครับ ท่านพอใจกับจุดนี้แล้ว เพราะจุดนี้ดีมาก จุดนี้ท่านประสบความสำเร็จแล้ว คือณจุดนี้เรื่องการงานของท่านน่ะ ท่านเอาอยู่แล้ว ท่านคุมสถานการณ์หรืออะไรที่มันลงตัวแล้ว วางแผนคงตัวแล้ว เอ่อ ทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนประมาณว่า ท่านไม่อยู่ ท่านไม่อยู่ณจุดนี้ก็มีลูกทีม ลูกจ้าง ลูกน้อง สามารถที่จะทำงานต่อกันได้ เพราะว่าท่านวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว คือท่านสบายใจละ วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะครับผม ลูกน้องก็ดีดีนะฮะ การเงิน การเงิน ภาพรวมการเงินในรอบนี้ ถือว่าไม่มีปัญหาสภาพคล่องดี ไม่มีอุปสรรค ไม่มีอะไรที่มันมันพูดทำนองว่าติดติดขัดขัดเลยนะกำลังมีรายได้ รายได้ของท่านน่ะกำลังอยู่ในช่วงพุ่งขึ้นนะครับผม ภาพรวมรายได้ของท่านอยู่ในช่วงพุ่งขึ้นนะครับ เรื่องความรัก ยังคงมีความอบอุ่นรักใคร่กันดี สามัคคีกันดี ช่วยเหลือกันและและกันช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับผม ไม่มีปัญหาในเรื่องของความรักดูดีด้วยนะครับผม อบอุ่นด้วยดูดีด้วย ท่านใช้ อารมณ์ใช้ ความรู้สึกในด้านความรักเนี่ยบริหารความรักเนี่ยดีมาก จัดการถูกที่ถูกเวลาถูกคน มันก็เลยดูดีไปหมดเลยนะครับผม ดูแล้วเนี่ย เอ่อ น่ารักอะ่ะ จะพูดยังไงล่ะ คือมัน perfect อีกอีกหนึ่งราศีเหมือนกันนะครับผม